นาด 20 ล้านเนี่ยมันจะต้องมีการ declare ที่มาของรายได้ด้วยว่า คุณเงินเดือนเท่านี้ทำงานขนาดนี้คุณจะมาซื้อบ้านขนาดนี้ได้อย่างไร แล้วที่มาของรายได้คุณมาจากไหน คุณเสียภาษีถูกต้องไหมจากรายได้ทั้งหมด แต่บ้านเราเนี่ยการจัดเก็บภาษีมันยังไม่ทั่วถึง แล้วก็ยังไม่มีมาตรการที่จะตรวจสอบที่มาของรายได้พวกนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นช่องเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ว่าจะ ได้เงินมาจากการ ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องจากการคอร์รัปชันเนี่ยสามารถไป ซื้อหาสินค้า luxury พวกนี้ ทั้งผ่านระบบแล้วก็ไม่ผ่านระบบเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้กลไกที่ มีประสิทธิภาพในการจัดเก็บ และทำให้ transaction ต่างๆ พวกนี้เนี่ยมันโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบที่มาที่ไปได้เนี่ยมันต้องทำควบคู่กันไปด้วยครับนี้มีคำถามว่าในตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมดเนี่ยในประเทศที่ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาแล้วหรือไม่พัฒนาแล้วเนี่ยมีการเอามิติของเรื่องตรงนี้เข้าไปดูด้วยไหมครับ
เชิญคุณศิริกัญญานะฮะน่าจะเป็นเรื่องที่ตรงที่สุด
แต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นใจคำถามนะคะ ก็คือว่า มีการ